โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Marvel Omega นะ วันนี้เราจะมาสอนเอา Infinity Stone หรือว่าเขาเรียกว่าไงเธอ หินที่มันเป็นสีม่วงอ่ะที่มัน รับแล้วจะมีแบบพลังเพิ่มหรือว่าแบบสามารถต้านพลังการที่ของคนอื่นได้ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะทุกคนนะใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ได้โอเคเราจะมาสอนเอาทุกคน ฉันจะหยิบตัวอะไรไปดีวะ เออฉันเอาอันนี้มันมี skin ยังไงไม่มีหยิบตัวนี้ไปละกัน ยา เหมือนว่าหินนะทุกคนให้ทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้นะสมมติมันเกิดแล้วมันก็หรอกเนาะ ถ้าเด้อ <laughs> ลิ้นกูเป็นไร ถ้าทุกคนไม่รู้ใช่ไหมให้ทุกคนบินมาตรงนี้ก่อนอ่ะไอตรงนี้มันเป็นสี่อ่ะ สี่อัน ขนมชั้นสี่อันนะทุกคนให้ทุกคนบินมาใช่ไหมทุกคนหันหน้ามาทางนี้ทางตึกอเวนเจอร์ใช่ปะแล้วก็พุ่งไปข้างหลังตึกอเวนเจอร์เลยทุกคนนะ พุ่งไปใช่ไหมเธอก็จะเห็นข่าวลูกหนึ่ง มันอยู่ตรงนี้ปะวะใช่แหละเนาะนี่เธอดูมาข้างล่างเลยนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ พอมุดเข้าไปเลยมุดแล้วใช่ไหม มันจะอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เลยให้ทุกคนจัดการกับมัน ฮะแตกแล้วนะ เข้าไปเลย โอ้ยบินเถอะ แล้วก็เข้าไปเลยทุกคนพุ่งเข้าไปเฮ้ยเราจะเจอหิน Infinity The Power Stone มีเสียงด้วยเหมือนเสียงเหมือนอันนั้นมึงเฮลิคอปเตอร์อะ โอเคว่ะ รับดิแล้วเหมือนว่าเราจะมีพลังเราจะเปลี่ยนนะทุกคนนะสี่พลังจะเปลี่ยนด้วยนะ ฉันเห็นคนชอบไปแย่งกันนะ Infinity Stone ในเซิร์ฟแบบเซิร์ฟรวมอะใช้แล้วมันแบบรับแล้วมันได้พลังเพิ่มไงแต่ฉันไม่รู้นะว่ามันแบบมีกำหนดเกิดอะไรยังไงบ้างอะ นี่พลังมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงหู รู้สึกว่าเหมือน damage จะแรงขึ้นด้วยนะไปตีกระบอดกันดีกว่าทุกคนไป เราจะมาดูตัวแรกกันเลยนะทุกคนนะตัวแรกจะเป็น อะไรนะกัปตัน Marvel สิว่าชีจะมี damage เพิ่มขึ้นขนาดไหน แล้วก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่า damage จริงๆของกัปตันจะเท่าไหร่ นี่ไงบอทนี่ทุกคนนี่ตรงนี้นะตรงนี้ลืมบอกตอนนี้มี NPC ทุกคนนะเป็นบอทที่แบบเราฆ่าแล้วก็เราก็ได้เงินนะเธออยู่ตรงเขาเรียกว่าไงอะหลังแบบว่าสนามกีฬาอะ ถ้าไม่รู้บินมาตรงสนามกีฬาแล้วก็อันนั้นเลี้ยวซ้ายมา นั่นอะถ้าหันมาทางนี้ก็เลี้ยวซ้ายเนาะ แต่ถ้าหันฝั่งนี้ก็เลี้ยวขวาไป เพิ่งแรงมาอุ้ยแรงอะ หรือว่ามันเลือดน้อยวะ ดูดิ12มันว่าจะแรงขึ้นนะทุกคน5 ครั้งละ18ทุกคนนะโคเวนวิช ชื่อบอท อุ้ยได้เก่งคนในปลาทอง มันจะแรงขึ้นด้วยนะเนี่ย มานี่โอ้ย ไม่ธรรมดา มานี่มานี่ ทำไมนี้ดูเบาๆวะ เออ เออ วันนี้ไล่รัวมากแรงมาก ยิงกูเหรอ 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 เออ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะที่เราผลักไปเมื่อกี้เนี่ย มันตายอย่างว่ามึงยังไม่ตายหรอกมั้ง ไม่รู้ปะ จริงๆด้วย เออสุดยอด โอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอื่นกันนะ อุ้ยแรงอ่ะ damage แรงมากอ่ะดูดิ อุ้ยโอ้ยลืมลองระเบิดดิระเบิดสีม่วงก้อนหินสีม่วง ทีเดียวแรงมากอ่ะหรือว่ามันเลือดน้อยวะไม่รู้แต่ก็แรงก็ถือว่าแรงเธอมันใช้ได้เลยแหละดู โห เลิศว่ะ Power Stone นี่มันโหดจริงๆหิน พลังหิน เออ ฟาร์มช่ำเลยฟาร์มเงินช่ำเลยทุกคนสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นก็มาฟาร์มตรงนี้ได้นะ มาได้อยู่เฮ้ยเล็กลงตัวดิ มึงมาด้วยตรงนี้มา ตรงนี้ด้วยตรงนี้เลยมาตรงนี้ อีนุ่นด้วย อีนั่นด้วย มาเร็วลงตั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 ว ลงตัวอีนุ่นก่อนลงตัวลงตัวทีเดียวทีเดียว โอ้กูจะตายเนี่ยรวมพลสิ กูสนแล้วนะ นี่แน่ โอเคทุกคนไปดูตัวต่อไปกัน ให้ชัวร์คือค่าพวกนี้ดีฝ่าโคเวนวิช โคเวนบิท อุ้ยอุ้ยแรงนะเนี่ย หนึ่ง ปับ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  โดนเองดีมึง หนึ่ง ฮึบ ทำไมมันได้เพิ่มน้อยจังวะ ไอ้รอดอะ โหมึงรุมพวกกูเลยเหรอโอ้ย โอ้ย มารวมตัวเลยพวกมึง แต่บอทพวกนี้ก็ damage แรงนะเนี่ย มานี่มานี่ โอ้ โอ้ อะไรเอ่ย มึงยิงแรงจังวะ มันเต็มละกูจะตายก่อนไหมเนี่ย ย่า นิดเดียว โอ้มันเหรอ มันเหรอนี่ครบยังวะครบแล้วละมั้งอีกตัวความแน่ใจ อีห่า เรียบร้อยครบละ เอาเลย สังหารกูเอาสิ ยิง ยิง โอ้ยิง โอ้ยิง อุ้ยเลิศอ่ะ น่าจะ damage แรงอยู่มากเลยเนี่ย โอเคทุกคนไปดูตัวต่อไปกันเลย โอ้ย ยิงทำไมล่ะ พวกโคเว่นบิช ฮ่า บัมบัมบัมซาบี <laughs> นี่ เสริมช็อตปิไปหน่อย โอ้ยอยู่ไหนวะ สามที damage ช่ำอ่ะชอบอ่ะมีหินอ่ะ เออทุกคนเราไปดูตัวต่อไปกัน อันนี้จะยิงกูวะเนาะ ห้ามมัน ไหนวะ มึงอีห่า ไม่โดนหาย ปับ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 โอ้ย อีชั่ว เยี่ยมสิ ห้า สองทีตายเลย ได้หินมาแล้วฟาร์มมาดีนะสำหรับคนที่จะเอาฟาร์มมาทุกคน ถ้าฟาร์มแบบดีที่สุดฉันว่าน่าจะเป็นจีนกับ Wanda ซอมบี้น่าจะฟาร์มดี อีห่า ใช้ ulti หรอกูก็มี โอเคทุกคนไปดูตัวต่อไปกันนะ ดูดีดูความสีม่วงสีม่วงนี้สิ แล้วอาล่ะ แรงขึ้นมา ตายแน่โอ้ย skill E มัน skill E ก็เปลี่ยนทุกคนม่วงขึ้น ทำกูหรอทำกูหรออีน้ำแม่มด โอ้ skill P รถอ่ะ เอออะดี ชนนะกูชนนะ ชนแน่ โอ้ย หลบ ฮะ เชี่ย เฮ้ยโอเคทุกคนเราไปดูตัวต่อไปกัน เจอแน่เลเซอร์สีม่วงฮ่า แรงมากอ่ะ แรงมากอ่ะทุกคนโอเคเราไปดูตัวต่อไปกัน ทีปิ กระเด็นไปดีฮ่า เอาไปแดก เครื่องดูดฝุ่น โอ้โห ฮ่า วิแรงอะทุกคนโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะ โอ้ยกูจะรีแล้ว ให้กูรีเหรอ แรงขึ้นอยู่นะ ไอ้ห่านี่ ตัวยี่สิ เฮากี้ แรงอ่ะ เออฮูแมนฮอชก็ฟาร์มดี โอเคทุกคนเราไปดูตัวต่อไปกัน ลำบากจริง วิแรงขึ้นได้นะปั้งไม่โดดหายยะ วิแรงอ่ะกลินดาแรงมากอ่ะ วิแรงมากทุกคน ที่แรงก็เราก็คืออีบอทนี่แหละ ทุบ โอ้ย เอาเลยทุกคนไปดูตัวต่อไปกัน ทำอะไรกูไม่ได้หรออุ้ยทำกูเหรอ ชั่ว ทีเดียวจอด ชั่ว โอ้ย บิยอนเซ เรียบร้อย ก็แรงเลยนะทุกคนเนาะเวลาบินชีเปลี่ยนสีด้วยโอเคทุกคนเราไปดูตัวต่อไปกัน โอเคเราจะมาดู damage ของ Agatha ฮาร์เนสกันนะทุกคน ลามโซเลยมา โอ้ยแรงอ่ะฉีดปีสวัส skill นี้ยิ่งดี ก็มีระเบิดอ่ะก๊อปกูป้ามึงอ่ะ แรงอ่ะเนี่ยทุกคน Agatha เฮ้ยถ้า Agatha ได้หินในเซิร์ฟรวมนี้ถือว่าโหดอยู่นะ โอเคทุกคนก็จบไปนะกับการ วิธี หาหิน Infinity หรือว่า Power Stone หรือแล้วก็หา NPC นะทุกคนนะที่สามารถฟาร์มเงินได้แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะรีวิวตัวละครเวลามี Power Stone นะทุกคนว่าเป็นยังไงนะสำหรับคลิปนี้คนต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะบ๊ายบายที่นี่คือที่อะไรวะ ไม่มีเงินด้วยเก็บก่อนบ๊ายบาย